Right now is car number thirty-six, Azim from A D C Racing Team Malaysia, nine point five three five.
หมายเลขเก้าสิบสองครับมาก่อนครับ ยุพชาติ ศรีทินกรน้อยสายไหมไม่มีเวลาในรันแรกครับจิมหมี
ครับผม นั่นแหละ คันนี้ใช่ไหม
คุณตกกระป๋องแล้วตั้งแต่มีหมีเนยอ่ะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
เมื่อก่อนเรื่องหมีคุณอันดับหนึ่ง
อ่าใช่ผมจิมหมี จิมหมี
ตั้งแต่มีหมีเนยขึ้นมาเนี่ยคุณก็ตกกระป๋องเลย
ครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาท่าเต้นของผมดู
ใช่ <laughs> ตอนนี้หมีเนยก็ต้องถอยไป
ได้
หมูเด้งมาละ
หมูเด้งมา
หมูเด้งต้องถอยละ
ถูกต้อง
สวนสัตว์เชียงใหม่มีเสือตาแบวละ
เอวา
อ่า
น้องเอวา
น้องเอวา
อะไรกันก็ไม่รู้
ถ้าวันนั้นกูไม่กระทืบธานอสป่านนี้แม่งดังไปแล้ว
<laughs> ถูกต้อง <laughs> กระทืบแล้วเผาด้วยโคตรโหดเลย ใจร้าย แต่มีคนถามนะว่าพี่ธนอสมาไหมบอกโอ้เขาไปอยู่บางแสนลงทะเลเป็นหมาบางแสนไปแล้วมีความสุข
เออเขาออกลูกออกหลานไปแล้ว
ครับผม
สุดท้ายครับจะไปหรือไม่ไป
ครับ
จะอยู่หรือไม่อยู่ครับต้องเร็วกว่า เก้าจุดห้า เป็นอย่างน้อย
โอ้ย
และต้องผ่านการตัดตัว เก้าจุดเก้า เก้าจุดเก้า ไม่ไหวหรอก
อ่า
ต้องเร็วกว่า เก้าจุดห้า ครับ
ครับ
ถึงจะมีสิทธิ์ไปครับมีโอกาสหรือเปล่ามีโอกาสหรือเปล่าเร็วกว่า เก้าจุดห้า ไหมครับพรุ่งนี้ได้ไปต่อหรือกลับบ้านระเบิดแล้วระเบิด
โอ
เก้าจุดหนึ่งเจ็ดแปด ครับ
โอ้ยขึ้นยืนหนึ่งยังไม่เป็นทางการครับ
เก้าจุดหนึ่งเจ็ดแปด ครับสับเกียร์ห้าเกียร์หกระเบิดปั้ง
แล้วโอ้โหมีสิทธิ์ลงแปดด้วยนะดูการวิ่งปลายนี่รถ
ดู
ดูฮะ
ดู
สายแล้วก็แม่
สหายอีโว